สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะ
อืม
มาแต่งหน้าให้ยายวาด
น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่อนันทดีและสายสีนมคุณ
น้องมองกล้องก่อนค่ะลูก ชื่ออะไรคะ บอกอีกทีหนึ่ง
ชื่อนันทิดาสายสีนมคุณค่ะ
พูดชัด ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ น้องยู
ลิ
ยูริ วันนี้น้องยูริจะมาแต่งหน้าให้ยายวาดใช่ไหม
ค่ะ
เหรอ น้องยูริปรึกษายายวาดยังอ่ะ ปรึกษาแล้วเหรอ ปรึกษาตอนไหนอ่ะ
ตอนที่ตอนตอนตะอุ้มกินข้าวอยู่
<laughs> ตอนเรากินข้าวเหรอ ปรึกษากันเรียบร้อยแล้วเหรอทำไมยายวาดไม่รู้อ่ะ
ก็ยังว่าไม่รู้จัก
<laughs> อ่ะโอเคมาวันนี้ยอมยอมยอมแต่งหน้ากัน อ่ะมาเลย
หนูก่อนแรกก็แทบตาก่อน
เอาให้สวยๆนะ อืม สีอะไร
สีฟ้า
โอ้โห ลงสีฟ้าเสื้อแดงลงทาทาตาสีฟ้านะ
อ่า
อืม ติดไหม ไม่ติด
ติดแล้ว
<laughs> ติดละโอเค ติดก็ติด
ต่อไปก็เขียนคิ้วเลย
อ่าเขียนคิ้ว
แม่มันเขียนยังไงอะ
อ่า
เดี๋ยว
หลังจากเมื่อคืนเล่นกับตาอุ้มแล้ววันนี้เล่นกับยายวาดเอาเอาให้สบายใจเลย โอเค
เขียนสองข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ
มีข้างนี้ข้างนี้
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เขียนสองข้างสิคะอีกที
อ่า
เขียนสองข้างแล้ว
โอ้ มีลิปสติกด้วย ลิปสติกของอะไรคะ บอกก่อน
อืม
ของอะไร
เมเบอร์ลินค่ะ
ของ Maybelline ลิปสติกของ Maybelline นะ ไม่ใช่ไก่กานะอ่า
<laughs>
อ่ะ เรียกกันว่าปาดกันทั้งครอบครัวเลยอันเดียวเนี้ย ใช่ไหมหืม
แดงแป๊ะเลย
แดงแป๊ดเลย อ่ะ อ๋อ
จุ่มที่สาม
อืม อืม มันติดไหมอ่ะ
จุ่ม ไม่
ทาให้ทั่วนะ
ติดสิ
อืมอืมอืม
ใครบอกว่าไม่ติด
อืมอืม <laughs> มันจะเข้าปากเยอะมากนะ อ่ะ อ่ะ อืม อือหือ
คราวนี้ก็ติดกันแล้ว
<laughs>
ติดกันเลย
เออ ทาตั้งแต่หมู่บ้านแดงไปถึงจังหวัดเลยค่ะ
อ่ะปัดแก้ม
แดงไปไกลนะ
<laughs> ตับ
แก้ม
อ่ะ แล้วก็อะไรอีก
ปัดแก้ม
ปัดแก้มนะทีนี้ถึงตอนขั้นตอนกับปัดแก้มนะคะ
แล้วแต่งของตัวเอ่งบ้างนะ
นี ปัดปัดแก้มของอะไรคะ ของของอินทูอิตนะคะ
Intuit
ไม่ใช่ไก่กานะอ่าของก็มีแบรนด์ทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ของหลาดนัดนะคะ อืม
ทาสองข้างทาสองข้าง
เอาสวยๆนะ อืม
แล้วแต่งของตัวเองบ้าง
สวยแล้วยัง สวยแล้วยัง คาดว่าเยว่าสวยแล้วยัง
สวยแล้วค่ะ
สวยแล้วยัง
แต่งให้หนูบ้างทีนี้แต่งให้ตัวเองบ้าง
ผมไม่แต่งหน้าไปห้องไปวิ่งมา
อ่ะหนูแต่งเลยของหนูเองเลย กล้องยายวาดเลย
ขี้เกียจแต่งแล้ว
ฮะ
แต่งในกระจก
โอ้ ยหนูอยากเอา หนูไม่เอาเอาสีชมพู
อืม
เอาสีโอ้ยหนูขอสีม่วง
เปิดก่อนเปิดก่อน <laughs> หาสายไฟก่อน อ๋อ มันปรับได้หลายสีอ่ะ
ใช่
หนูขอสีส้ม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำกระจกกัน นี่กระจกแต่งหน้ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี ของกระจกของน้องยูรินะเนี่ย
เอาออกจาก
อันนี้ไม่ใช่
ซื้อมาเท่าไหร่นี่ สวยดีนะ พูดถึงมันสว่างดี
ร้อยกว่าบาท
อืม เราต้องอาศัยแสงไฟเขาก่อน
เอาเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้
เออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
หนูขอสี
พอปิดปุ๊บมืดปั๊บ ใช่ไหม
สวยหรือยัง อันหนูแต่งไหม
ดูข้างหลัง
อันนี้สวยเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ของของของยายว่านี่สวยแล้วใช่ไหม
หนูที่
แล้วแล้วหนูจะแต่งของหนูไหมคะ
ไม่แต่งค่ะขี้เกียจแล้ว
อ๋อหนูขี้เกียจแล้วทำไมอะ
ก็หนูเพิ่งเดี๋ยว
หนู
ก็
หนูแต่งลง ช่องหนูไหม คลิปหนูไหม ลงวิดีโอของหนูไหม ไม่เอา หนูตั้งใจมาแต่งให้ยายบ้านคนเดียวเลยใช่ไหม
หนูเออไม่
ฮะ
ใช่แต่เขาอยู่ว่าคนเดียวปิดแล้ว
ตาอุ้มอยู่ไหนอะตาอุ้มอยู่ไหน
ปิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนไป เดี๋ยวเราลาก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
บายบาย
บ๊ายบายก่อน
สวัสดีค่ะสวยๆค่ะพนมมือสวัสดี
บ๊ายบายขอบคุณนะ ฝากคลิปด้วย ฝากคลิปด้วย
ฝาก
ฝากคลิปเวที
ฝากกดติดตาม
ขอกดติดตามด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์
ให้หนูพูด
<laughs> พูด
อ่ะพูดค่ะ
อะไรเลย บอกฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องยูริด้วยนะคะ อ่า เร็ว
พูดสิคะพูด
เร็วพูดกันลูก
ค่ะและกดแชร์นางโยรีด้วยนะคะ
อ่าให้น้องยูริด้วยนะคะ
กด subscribe ทำไงคะ
สามสี่วันนี้หนู หนูต้องทำคลิปกับยายนะ นะ โอเคนะ ตอนนี้ช่วยยายทำมาหากินกันนะ นะคลิปอาหารไม่มี
โอเค โอเคค่ะ
แต่ว่าหาไม่ได้มาแล้ว
จะมาไม่ได้นะมาไม่ได้ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไปไปด้วย แต่มาหาดูไปแต่อุ้มดูเร็วดีว่า